ครับมื้อนี้ ลูกสาวพามากินของมากินหยังลูกกินหยังลูก
ส้มตำไก่ย่างปลาเผาค่ะ
ต้มยำไก่ย่างปลาเผา
เป็นอาหารที่พ่อพิทูลชอบที่สุดแล้วก็กินทุกวัน
<laughs> แซ่บแม่นบ่ลูก
แต่ว่าพี่น้องคะ
เอาไปสั่งดูว่าสิสั่งอีหยัง โจตอนนี้เขาอยู่ไสน่ะตอนนี้เขาอยู่ไส
พาไป สวัสดีครับ มี
อยู่กุม
ตอนนี้อยู่ไหนดิมไม่ใช่ก่อน
อยู่กุมภาวะ
กุมภาวาปีครับพี่น้อง
อยู่บ้าน พันดอนนะพี่น้องเด้อบ้านพันดอน
ครับ
ว่าปีจังหวัดอุดร
มาเบิ่งครับ
ตื่นขึ้นมากกับฮอดรถครับพี่น้องนี่จำว่าได้
เมื่อวานนี่ไปเล่นอยู่ สาม
ไปดูเบิ่งว่าเขาสิสั่งอีหยังครับ ร้านนี้เขาต้อง
แม่กินอะไร
กินประจำแล้วครับกินประจำแล้วครับร้านนี้ โอ้มาเบิ่งกันรถครับเบิ่งกันรถไปครับ
มาด้วยกันใช่ไหม
เยี่ยมนะครับ ร้านนี้กินประจำครับพี่น้อง
ตามอะไร
ทะเลด้วย
นี่ต่ำหลายอย่างได้พี่น้องโอ้ยปั่นมารีวิวให้ร้านเพิ่นหมดเลย
สั่งแล้ว
ทำแพ็กเกจดีมากเลย
เอาเปล่าแล้วก็เอาไก่
อะไรลูก
เพื่อนที่สะอาด ร้านอื่นไม่มีนะแบบเนี้ย
แม่ทอมคนละโต๊ะไก่ตัวหนึ่ง
ร้านนี้เพื่อนแพ็คมาอย่างดีเลย แล้วก็ หมูกระจกอะไร
เอามื้อนี้ขอกินเต็มที่เพราะว่ามื้อนี้ไปบ่ไกลครับ
สะอาดสะอาด
ผู้ใดอยากมาก็มานะครับเด้อบ่
ส่งอย่างคะแม่
เนื้อ หมูย่างเชียงคาน
ที่ร้านเพิ่นร้านส้มตำ
จ้า
นกยูงเอา
เป็นคำเว้าเป็นคำเว้า คำเว้าแยก
อันคำว่านกยูงนี่คืออย่างครับเนี่ย
นกยุงชื่อเจ้าของร้าน
อ๋อผมนึกว่ามันมีนกยูง
จ้าบอจ้ะ
โคกใหญ่มากประเด็นคือโคกโคตรใหญ่
เอาพี่น้องอยากมากินมากนะครับอยู่ที่
โอ้ ย
บ้านพันดอนนะครับ อันนี้ลง YouTube ให้เรียบร้อยนะครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
คุณพ่อก็ตำเป็น
รับรอง
คุณพ่อก็ตำส้มตำเป็นเหรอคะ
เอาผู้ใดอยากมากินมากนะครับอยู่ บ้านพันดอน
เราที่แล้วก็เลยตำ
นะครับบ้านพันดอนเท่านะครับร้านนี้ดีมาก
ตลาดเมืองเก่าตลาดเมืองเก่า
ตลาดเมืองเก่า
จ้า
ผมนี่มากินตลอด
ทางสิออกไปเมืองใหม่
เอามาเบิ่งพี่น้องมื้อนี้อาหารที่ชอบลูกสาวกับมักพ่อกับมัก มันมากเห็นนะครับ
สั่งทำอะไร
เพี่ย เอาเบิ่งเอาครับ มื้อนี้เขามากินข้าวอยู่ร้านนี้ครับพี่น้องเนี่ย ไก่ย่างหูดับโอ้ย่างหลายเลย มื้อนี้ขอกินอยู่นี่ครับ มื้อนี้อยากกินมาโดนแล้ว
จ้า
<laughs> อยากกินมาโดนแล้ว
ไปดูปลาเผา
ไปแล้วลูกไปละ นี่นะครับผู้ใดอยากมากก็มาเด้อนะครับ
เอาแม่น้ำขายน้ำ
สะอาดมากครับ
สะอาดมาก
สะอาดมากๆครับ
แม่ค้าขายน้ำยังไม่ออกมา
แพ็
2
ดูนะ
คแบบนี้เลยครับผม
วันแล้วสงสัยพ่อไม่สบาย
นี่ ครกนึงป่ะครับแม่
จ้า
โอ้ครกแบบครกทำแบบนี้นะ
อันนี้ตำทะเลป่ะครับมันยังไง
ถ้าตำหอยใส่อะไรบ้างอะคะแม่
ก็ใส่แต่หอย
เอา
หอย
หอย
มื้อนี้อาหารหลักเขาก็จะเป็นตัวนี้แหละครับ พี่น้อง แล้วสิ่งที่ผมมักที่สุดก็จะเป็นอันนี้เด้อที่ผมมัก ผัดหมี่นี่แหละครับผม มากหลายนะครับเบิ้งผู้ใด โอ้นะครับพี่น้องเบิ่งรวด ผู้ใดเห็นแล้วถ้าน้ำลายบ่แตกนี่บ่แม่นแล้วครับผม นะครับอาหารเช้า นี่ ครับปลาเผา ไปเบิ่งกันครับ แซ่บอีหลี
ของพี่ช่องอะไร
ร้านส้มตำนกยุง นะ พี่น้อง โอ้โห อันนี้เป็น คุณแม่จำไม่ได้สั่งนะครับเนี่ยครับ คุณแม่นะครับ
ฮัลโหลค่ะ
แต่ลายเซ็นเขาจำได้ละลายเซ็นไม่มีเพราะว่าเรา
ฮัลโหล
คุณแม่สั่งยังเนี่ย
กินไม่ได้เพราะว่าให้ใส่ชื่อ
กำลังกินข้าวแม่กำลังมา ลงรถกินข้าวเลยนะโอ้ยากหลาย
<laughs> โอ้บนเดี๋ยวแฟนคลับจากต่างประเทศโทรมากันนะ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
Hello Good morning <laughs> อ่ะพี่น้องมื้อนี้อาหารเราพร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว อ่ะรออีกจักหน่อยครับพี่น้อง
ค่ะสำบายอยู่
ของแท้ต้อง มีแมงวันตอมจักหน่อยเด้อ <laughs> โอเคครับ
อันนี้กินเรียบร้อยแล้วเราจะน่าจะออกเลย
ค่ะเพราะว่าที่แม่